สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้พบพ้อกันกับบ่หาบ่ได้กิน Channal ครับกับน้องนิวคือเก่าครับ
สวัสดีจ้าน้องนิวบ่หาบ่ได้กิน Channal ค่ะ
ครับตื่นเช้าดีแบกหลายตื่นสายดีแบกหน่อย <laughs> คือเก่ามื้อนี้มากินตำบักถั่วครับ กับวันหยุดโควิดหยุดสงกรานต์พี่น้อง เพิ่นบ่ออกไปไสเพิ่นนะก็เลยคิดอยากครับนี่พากันปิ้งปลาดุกตำบักถั่วกับบักหอยจูบมันหน่วยใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยครับหน่วยใหญ่คือหน่วยเต็มจุ่มบุ่มหอยจูบหน่วยใหญ่กับมะระขี้นกนะสิเข้ากันบ่กับตำถั่วมะระขี้นกตำถั่วกับบักหอยจูบอันนี้มีไม้จิ้มบ่มีไม้จิ้มมันเดียวแม่นบ่ฮะลุยเฮาข้าวเหนียวเฮ้ยปั่นหนึ่งยามเว้นตอนเที่ยงครับบ่ได้ไปไสออกจากบ้านบ่ได้ <coughs> เพิ่นให้อยู่บ้านย้านโควิดเพิ่นว่าอยากมาหายับดีๆก่อนอ่ะปิ้งปลาดุกฮ้อนๆโอ้ยสดมือโอ้
หิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าวตอนนี้เวลาบ่ายเด้เที่ยงเกือบบ่ายแล้วกินตำถั่วบักหอยจูบว่าสิซื้อไปใส่เบ็ดเอาหน่วยใหญ่มากินกับตำบักถั่วก่อนมันใหญ่แฮงครับ เอาเข้ากันผมอำลำเข้ามาคำไงคำใหญ่เจ้ากินข้าวคำใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเด้อใหญ่ไว้กับตำบักถั่วพี่น้องเอ้ยแซ่บคักตอนเที่ยงหอยจูบเข้าไปเข้ากัน เข้ากันดีครับ น้ำจิ้มน้ำมันเดียว แซ่บพี่น้อง รายการ ตำบักถั่วเผ็ดๆ ก้อยกันใส่กันไปเลย <coughs> ปิ้งปลาดุก ทำยังไง เอ้า โอ้ เผ็ด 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 เผ็ดบ่นิว
พอกินได้
พอกินได้จ้ะพ่อ คือบ่ปากบ่เว้านะ
อร่อยอย่าบอกใคร
เรื่องไง หอยจูบ ครับ ในการ แล้วกินได้นี่ก็สิลงไปยามตุ่ม <coughs> เนาะ นี่ไปนำพ่ออยู่บ่ ยามตุ่มอยู่โขงใส่ไว้ 10 กว่าหลัง 16 หลังครับ สิไปยามเบิ่ง มื้อเช้านี่ก็ได้อยู่ดอก บ่หลาย จักโลกว่าๆ นี่เนาะ เกือบ 2 โลนะครับ <coughs> ให้มักคลิปเฮ็ดตุ่ม ครับ แม่มักคลิปใส่ตุ่มก็ติดตามเลยครับเด้อ ตอนนี้ลงละ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับ โอ้ หัวขาดตัวนี้ เน่าบ่ โอ้ เน่าอีหลี บ่เหม็นเน่าบ่ หน่วยนี้ก็เน่า หน่วยนี้ก็เน่าตัวนี้ บักหอยจูบ หน่วยนี้ก็เน่า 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 พุ่นน่ะ เอาไปมา เข้ากันดี มะระขี้นกกับตำถั่ว ผมใส่บ่มีผักเลย บ่มีผัก ทั้งเขาจำเบ็บๆ ลุย แซ่บๆ ปิ้งปลาดุก คำใหญ่ๆ เลย ยังยุงคำหน่อย คำใหญ่หรือแม่ ยังแซ่บ กินให้พี่น้องเขาเบิ่ง คำใหญ่มันจะแซ่บ จะแซ่บไหม บักหอย กินหอยเขายั่ง กินหนังเขาหมดมา หอยขม ภาษาไทยเรียกว่าหอยขม ภาษาลาวเรียกว่าหอยจุ๊บ แล้วตำถั่ว ไข่ ไข่ปลาดุก แซ่บๆ แก่ แก่ มะระขี้นกแก่ แก่ไปนิดนึง แล้วก็โอเค เอาข้าวเที่ยงมา พี่น้องเอ้ย <coughs> ไม้จิ้มหอย ไม้จิ้มหอย ตัวนี้ไหม พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย ข้าวเที่ยงที่สุดแสนจะอร่อย โอ้ หน่วยแก่ไปมาละ มะระแก่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ เผ็ดบ่นิว กินน้ำนำ <laughs> เผ็ด เอา ลุยต่อครับ เอาเดี๋ยวนวลอ่อนเนาะ แก่ กินเบิ่ง เอาลองเบิ่ง เอา กล้าบ่ เอาลองเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ฝากคลิปตรงนี้ เขาก็หมดติ๊บพอดีพี่น้อง แซ่บคัก อ่ะ ฝากพี่น้องเขาเนี่ย ติดตาม กดไลค์ กดแชร์
ถ้าไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channal เด้อค่ะ สิได้เป็นกำลังใจให้ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channal เฮ็ดคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ